ไปใหญ่กระตามา ทำเวลา โอ้ย ขี้เหี่ยก็มานำดีคัก เพิ่นว่ามื้ออื่นฝนสิตกเพิ่นว่า ตกได้ซุมื้ออีหลีเด้พี่น้องฝน มื้อแฮงมื้อค่อยนะจ๊ะ แต่ก็พูดถึงว่ามันก็หน้าฝนเนาะ ก็ห้ามเพิ่นบ่ได้คือว่านั่นแหละ บ่ตกก็ว่าบ่ตกเนาะ โอ้ย คนมนุษย์ ยินเสียงกวางฮ้องบ่พี่น้อง ได้กระต่างามมาได้มื้อนี้ <laughs> อันนี้บ่ อันนี้น้องแกะเพิ่นมากินไป นี่จ้ะ